สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายธรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2564 ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาหว่านปุ๋ยฮับหมากข้าวกีบเดียวเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าข้าวลำต้นแข็งแรงไม่ล้มนะคะพี่น้อง หลังจากเฮาดำมันก็ได้ 3 เดือนกว่าแล้ว สมมาพาควรแล้วที่เฮาจะมาหว่านปุ๋ยฮับหมากค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลาย มื้อนี้ยายธรสิลงไปวัดเบิ่งค่ะว่าข้าวเนี่ย ตอนเนี้ยเขาสูงส่ำใด เดี๋ยวสิลงย่างลงไปให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ พี่น้อง จ๊ะเอ๋ <laughs> เห็นยายธรบ่ค่ะ เบิ่ง เอาปีกกระซอยก่อนเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง ก็คือ สูง สูง สูงแฮงค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นเขานี่สิแข็ง แข็งแรงดีค่ะ แข็งไม่ล้มนะแม่พี่น้อง ที่ว่าสำหรับผู้ใดแนมเบิ่งว่า โอ้ย อยากได้ข้าวต้นสูงก็สิเบิ่งนำยายธรเลยเด้อค่ะ ว่ามันบ่ล้มอีหลีบ่ มื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สิมาหว่านปุ๋ยฮับหมากเนาะ ว่าใส่สูตรใด เดี๋ยวยายธรสิพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า ไปลุยหว่านกับยายธรเลยเด้อจ้า ไปเลยค่ะพี่น้อง แผนกแบกปุ๋ยค่ะพี่น้อง แบกเอาลงไปวางไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยจะหว่าน เพราะว่าข้าวปีนี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเอาจริงๆ ปีนี้ฝนบ่ค่อยดีเด้อค่ะ ฝนบ่ดี แต่ว่าหม่องนี้มันเป็นที่นาหลุบนาต่ำค่ะพี่น้อง น้ำก็เลยขังดี น้ำอยู่ดี เห็นไหม ปุ๋ยที่ยายธรใส่ปีนี้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ 20 12 หัวก็เคยใส่เด้อค่ะเด้อ สูตรนี้หัวก็เคยใส่ฮับหมากปีแรกเลย บ่เคยได้ใส่สูตรนี้จักเทื่อ สีของเม็ดปุ๋ยก็สิมีอยู่สามสี สีขาว สีแดง สีดำนี่ค่ะพี่น้อง นี่ เพิ่งจะลองหว่านฮับหมากมันเป็นจังใดจังซี่ค่ะพี่น้อง นู่นน่ะ คือต้นข้าวมันก็สูงหลายค่ะพี่น้อง การหว่านปุ๋ยจังซี่มันก็ลำบากในการซิดข้าวเนาะค่ะ ซิดปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ คือมันก็เมื่อย <laughs> สู้กับต้นข้าวที่สูงค่ะ ยายธรก็สู้บ่ไหวค่ะ หม่องใดสูงๆ ก็บ่ลง ลงไม่ไหว สู้ไม่ได้ เพราะส่วนมากแล้วก็สูง ถ้าฝนดีก็สิมีโอกาสสูงได้ กะบ่แม่นว่ามันสิสูงทุกไฮ่เด้อค่ะเด้อ นำแก่หม่องโน้นก็มีอยู่ แต่ส่วนมากแล้วก็สูง ข้าวพันธุ์นี้ส่วนมากแล้วก็สูงซะส่วนหลายค่ะพี่น้อง คือหม่องดีของสูงก็คือเขาสู้น้ำได้ คันแม่น้ำมาหลายๆ จังซี่เขาก็สู้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็ความสูงของเขาสิสู้น้ำได้ แล้วก็ลำต้นของเขาแข็งแรงนะคะพี่น้อง นี่เบิ่งเห็นหัวลีบๆ อยู่พุ้นน่ะ พ่อใหญ่เฮียนข่อยละหว่านลงกลางไฮ่นาเลยค่ะ ยายธรสู้บ่ได้ค่ะ มันเลิก มันเฮาลงไปเนาะ เฮาต่ำกว่าอันผู้ชายนะ ก็เลยบ่สู้ค่ะพี่น้อง เจ็บแรงแล้วก็ เก็บแรงไว้หว่านอยู่ค่ะ บ่แม่นว่าบ่หว่านเด้ หม่องใดมันบ่สูงแฮงจั่งซี้กะ จั่งค่อยหว่านซอยลาวค่ะพี่น้อง นี่ยายธรก็ลงหม่องแก่ทางนี้มันสิเขินน้ำจักหน่อย ต้นข้าวมันก็เลยบ่สูงแฮง ก็เลยพอสู้ได้ค่ะ บ่แม่นว่าสิสูงไปเบิดซุไฮ่ซุไฮ่เด้อค่ะเด้อ หม่องบ่สูงก็มีอยู่ นี่ล่ะ ข้าวก็ 3 เดือนกว่าละค่ะ 3 เดือนกว่าละพอฮับหมาก วิธีการฮับหมากข้าวของทางนี้เด้อค่ะเด้อ ก็สิอยู่ที่ คันข้าวดอนี่สิไปรับหมากอยู่ประมาณต้นเดือนกันยายนค่ะพี่น้อง นาปีเด้อค่ะเนี่ย ถ้าเป็นข้าวปีหรือว่าข้าวใหญ่นี่สิรับหมากอยู่ที่วันที่ 10 ฮอดวันที่ 20 ของเดือนกันยายนค่ะพี่น้อง จะเป็นจั่งซี้เด้ทางนี้ ทางอื่นนี่บ่รู้เด้อ แต่ว่าลักษณะคือลางคนเพิ่นก็ฮู้จักว่าดำมื้อใดเดือนใดดอก แต่ว่าถ้าเป็นข้าวใหญ่ก็สิรับหมากอยู่ที่วันที่ 10 ถึง 20 กันยา ถ้าเกิน 20 กันยายนล่ะ มันช้าล่ะค่ะพี่น้อง มันช้าล่ะ มันสิมานก่อน ยายธรก็อาศัยหว่านตานำกันแทนาจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ยืนอยู่ข้างกันแทนา คันลงไปมันบ่สู้มันเนาะค่ะเนาะ สู้ข้าวต้นสูงก็ยืนหว่านอยู่ข้างกันแทนาเอาค่ะพี่น้อง กะว่า <laughs> ผู้หนึ่งซอยกันไปพอได้แล้วไวๆ แต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ทั้งหมด 6 ไร่ 9 ไร่ค่ะพี่น้อง 9 ไร่ แต่ว่ายายธรว่ามันงามแล้ว หว่านปุ๋ยสามสอบหนึ่งค่ะ หม่องใดถืกบ่ถืกก็เอาโลดล่ะ เพราะว่าค่าปุ๋ยก็โพดโพบักโม่บักแตงเนาะค่ะเนาะ ปีนี้นะ ก็เลยเอา ทั่วบ่ทั่วก็สามสอบก็คือพอเลยเด้อ ใน 9 ไร่นี่พอเลยนะ เพราะว่ามันงาม มันงามอยู่แล้วนะ เบิ่งตามอันนี้มันงามอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย หม่องสูง หม่องไฮ่ลุกแฮงสูงแฮงค่ะพี่น้อง หม่องอันนี้ก็สิพอดีเพียงเอิกจั่งซี้ ไคแน่ ก็สิลงหว่านปุ๋ยง่ายแน่จั่งซี้นะค่ะ หม่องสูงก็สูงโพด หว่าน หว่าน คนก็เหลือต้นน้อยๆ หนึ่งค่ะ เพราะว่าต้นข้าวมันสูงแฮงค่ะพี่น้อง ตามันก็สิเหลียวเบิ่งว่าคือสูงแฮง เพราะว่าคันแทนานี่มันตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเหลียวเป็นต่ำ คนกับข้าวมันก็เลยสูงแฮงค่ะพี่น้อง ใส่เข้าไปแล้วเรายายธรซัดเข้าไป สวด สวดพู้นแหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดได้ตามแฮงแหละค่ะ บ่แม่นว่าสิไปลุยจั่งซั้น โอ้ย บ่ไหว ทำหว่านปุ๋ยเข้าตาเจ้าของเด้อค่ะ สู้ต้นข้าวบ่ได้ เอาหม่องมันสู้ได้นี่ล่ะจ้ะ สวดสวดไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง มันก็จะสวยงามแบบนี้แหละ นี่เขายังบ่ทันได้มานเนี่ยค่ะ ยังบ่ทัน แต่ว่าเตรียมตัวที่จะมานแล้ว เดี๋ยวยายธรสิพาย่างเบิ่งแล้วก็พี่ไปพีเบิ่งต้นเขาดู มันเป็นจั่งใดต้นมันกะหว่านแต่พุ้นล่ะค่ะ ตอนหว่านปุ๋ยทีเดียวตั้งแต่เขาแตกกอพุ้นล่ะค่ะ ใส่ปุ๋ยสูตรต่ำราคาถูกพร้อมเด้ ว่าปุ๋ยมันแพงก็เลยบ่เอายี่ห้อแพง ยี่ห้อสูตรเต็มสูงๆ มาใส่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาจกให้เบิ่ง นี่ค่ะต้นเขา ต้นเขาเด้อค่ะเด้อ นี่บ่แม่นมานเขาเด้ เขายังบ่ทันมานค่ะพี่น้อง เขายังบ่ทันมานเต็มที่ ก็ต้นใหญ่ดีค่ะ ต้นใหญ่แข็งแรง บ่ นี่มันเริ่มใส่แหวนแล้วก็เลยมาหว่านเลย หว่านโลดละ ซ้ำซ่ามีเวลาว่างก็มาหว่านค่ะพี่น้อง โดยทั่วไปกันละ ลำใหญ่แข็งแรงดีค่ะ บาดนี้ต้นซ้ำนี่เวลามันมานมันก็สิใหญ่ขึ้นกว่านี้เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง ต้นนี้แฮงคักค่ะ ป๊าด ใหญ่ดี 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 ใหญ่ดีพี่น้อง ใหญ่ดี บ่ นี่เห็นบ่ มันบ่มาน มันกำลังสิยืดลำออกไปตั้งท้องเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ ให้คันผู้ใดเป็นนาแอ่งกระทะ ก็คิดว่าพันธุ์นี่เหมาะอยู่ค่ะ อายุมันก็ซ้ำ กข 6 พุ้นละ เลาะๆ กันพุ้นละค่ะพี่น้อง นะ ลำต้นใหญ่ ลำต้นแข็งแรง แตกกอดีค่ะพี่น้อง นะ ต้นใหญ่ๆ เลยค่ะ นี่ล่ะ ก็สิมาซ้ำนี่แหละค่ะเนาะ พุ้นน่ะ ป้าต้นนั้นแฮงใหญ่ อันคลิปหน้าจั่งมาเบิ่งบาดเขามานเนาะค่ะเนาะ มาหว่านปุ๋ยฮับหมากแล้วพาพี่น้องมาเลาะมาวัดให้เบิ่งแล้วว่าสูงต่ำส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง เกษตรมือทำ คนอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ ใหญ่แล้วก็แข็งแรงดี พุ้น เดี๋ยวไปค่ะ บ่มีหญ้าบ่มีหยังปนหรอกค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่ง คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า